กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมนะ อยู่เกมใหม่นะจากทีมต่อสู้งานดีนะปรับภาษาไทยได้ของ X7 Game นะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OTOPUP เติมเกมเติมถูกเติมมาเติมปลอดภัยต้อง OTOPUP นะ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่ามีเกมใน store ไทยมีมาทุกเกมไม่ว่าเป็นวุฒิรีเวสเซโลคาปาฟับฟีช่วยไฟ เอาอีมีเวอร์ชันทุกวันวงใครตะเลเกนชินอิมแพกนะจักรวาลและนรกทุกเวอร์ชันแล้วก็ ซันเซียเอแล้วก็ฝากด้วยสำหรับดักกอนลาจาลาเราเติมแล้วนะรับเติมทุกแพ็คเลยแพ็คใหญ่จาก 3,700 นะลดเหลือ 2,600 เลยโอ้โหโคตรถูกเลยนะยิ่งเติมยิ่งถูกยิ่งปลอดภัยต้องโอทำไมครับไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลุย เกมนี้ กว่าจะมา โคตรมันแน่ แล้ว X7 Game คือแปลภาษาไทยด้วย แปลก็ตรงนี้นะฮะกดตรงนี้เลย การแปลแล้วก็ แพทตรงนี้นะฮะแพทภาษาไทยลดเอานะฮะ คอยยังชั่วเพราะเกมนี้ มันเป็นเกม store เกาหลีมาก่อนนะ ก็ไม่แน่ใจจีนไปเกาหลีเลยไงนะ แต่ว่าเกาหลีคือแปลไม่ออกนะ แต่เนี้ยคือมา X7 Game งานดีมากๆเลยนะ บอกเลยว่าสายจ่าจิมจะสู้ห้ามพลาดเลยนะ ก็ feel เป็นชนเผ่านะฮะแล้วก็ มีตัวละครเยอะไปหมดนะฮะ นี่คูณ2ได้แล้วนะ สมัยก่อนต้องเล่น ต้องโหลดในอะไรวะจำไม่ได้แล้ว K Store อะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ X7 Game จัดมาให้แล้วสำหรับ แฟนคลับเกมนี้ก็ สนุกนะฮะแล้วก็มีภาษาไทยนะครับแม่งโคตรมันเนี่ย ช่วงนี้รอเกมเดินอยู่ก็จัดไปได้เลยนะฮะ สนุกแน่นอน อันนี้ก็เป็นกล่อง AFK นะครับง่ายๆ อันนี้ อัพนะครับผม ขยายดาว เนี่ยคือเปลี่ยนภาษาไทยก็จะเป็นภาษาไทยประมาณ 80% อะเนาะ ก็ ใครชอบแนว turn-based ก็ ไม่ควรพลาดนะฮะ อันนี้คูณ4โอ้โหดู มีคูณ4ด้วยนะฮะอย่างไว ไม่ตามจริงก็ ค่าย X7 Game เราก็ speed เราของเราเองก็ได้นะไม่ยาก ไหนดู gameplay ยาวๆไปเลยนะ มันจะไวไปหรือเปล่า สัก2พอแล้วมั้ง เอา4ไปเลยฮะเพื่อความรวดเร็ว ช่วงแรกก็กากๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวละครเราจะไม่ได้เปิดกระชาเนาะ เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาลงคลิปจะได้รู้ว่า เกมใหม่มาแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ที่กดตั้งแต่สมัย 4-5 ปีด้วยนะฮะขอบคุณน้องๆทุกคนเลย โอเค เนี่ย อันนี้ก็เปิดกระชาได้แล้วคือน่าจะเป็น ของฟรีเนี่ย บึ้ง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 ทองมา น้องเบลเนี่ยพายุในป่าอันนี้ผมว่าแจกฟรีแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่งชอบ <laughs> เราต้องเปิดเองเนี่ย10 โลต่อไป มานี่ ตั้งชื่อแล้วก็ตั้งไปเถอะนะ ขี้เกียจตั้งแล้ว แต่ว่างานดีนะภาพสวย เฮ้ยมันคนละอันกันนี่หว่าผมว่าคนละ ตอนนั้นเป็นเกาหลีไง แต่ผมว่าคนละเวอร์ชันว่ะ คนละเกมด้วยดูทรงเนี่ย คล้ายกันมากเนี่ย ก็ลองเป็นตัวเลือกได้นะครับสำหรับคนสายขี้เบื่อเนาะเพราะช่องผมก็เห็นใจสายขี้เบื่ออยู่แล้ว คือก็ลง ถ้ามีเวลาก็คือลงตลอดเวลาอันไหนเกมดีก็ต้องลงนะ ไม่ลงไม่ได้พลาดไม่ได้จริงๆเนี่ย ตามไป แล้วมีภาษาไทยด้วยนะกึ่งกึ่ง จีนเนาะ สู้ไปฮะ ก็ไม่ได้ยาก โอ้งานดีแล้วค่าย X7 Game มันง่ายด้วยนะ ไม่รู้ว่าใส่โค้ดตรงไหนนะ เนี่ย ก็กดตรงนี้ดูนะใส่โค้ดสวัสดิการมีอะไรบ้าง โอ้ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย คัดลอกนะฮะ ไปหาใส่เอาเลย แจกเยอะ เดี๋ยว โอ้ไม่ได้แปลด้วย <laughs> ไม่คือ กูนี้ต้องปรับพายสวยสุด นี่ขวามือเนี่ยใส่ไป จริงด้วยครับผมเนี่ยโอ้โห นี่ฮะใส่โค้ดตรงนี้ฮะขวามือ กดตรงนี้ออกมา โอ้โหนึกว่าไม่มีโค้ด คัดลอกนะแค่นี้ ผมก็เล่นเพลินไป ลืมไปว่าค่ายนี้แม่งโคตรชอบแจกนะ เนี่ย หมดยัง นี่รับได้อีกฮะ นี่ คัดลอก ทำตามคลิปเลยนะครับผม ได้นอนยังวะ มัน เฉพาะหรือเปล่า เนี้ย หมดแล้ว อันนี้ได้อยู่ ยังไม่หมดฮะยังไม่หมด นะครับผมเนี่ยตรงนี้ ตามคลิปเลยท่าน เฮ้ย อย่างดีเรา ใส่ไม่จุใจเลย นี่กดตรงนี้แถบขาวเนี่ย โอ้มันแจกโค้ดโคตรเยอะ โอ้อิ่มเลยใครเล่นเกมนี้ Turn-based แล้วก็สนุกภาพสวย แล้ว ก็แต่ว่าโค้ดผมว่าใบกระชามน้อยไปหน่อยนะ อ่ะ สุดท้ายแล้ว เพชร2007ได้ดอกหนึ่ง อ่ะเบนกำมันสอนจนภัย เดี๋ยวนะเปิดตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา อันนี้รับไปก่อนอีก5ใบ นี่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยเปื่อยเราอะ โอ้สีสันสดใสมาก โอเคเยี่ยม อ่ะด่านไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ให้เปิดกระชาตอนไหนวะ ก็ภาพสวยดีนะแล้วก็ มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็แจกเยอะอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูว่าเฮ้ยเราจะเปิดกระชาได้ยังวะดูในกระเป๋าก็ได้เนาะ เนี่ยมันสอนอยู่ อ่ะเอาแบ็คไม่เปิดด้วย การจัดการ การผจญภัย เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย ความท้าทาย เฮ้ยเปิดไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้แจกนะครับฟรี หุ้ย กดผิดป่ะ แจกตัวมาโอ้2ตัว กดซ้ายมือนะฮะโอ้กระชาไม่50กว่าใบอุ้ยเกมนี้แจกเยอะ แต่ผมยังเปิดไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว มันสอนอยู่อ่ะ ไปก่อน แจกเยอะแจกเยอะ ของดีของดี งานดีของค่าย X7 Game ก็แม่งมีแต่เกมน่าเล่นนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะลองเปิดดูโอ้โหโค้ดแม่งโคตรเยอะนะฮะท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ